กราบสวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านครับมาพบกันเคยเนาะและสาระชนะเพื่อครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกมมาจองเวหนึ่งเพื่อครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มกดทำกันนิดนึงฮะ ในกลุ่มกดทำของเราเนาะใครที่ไม่เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดนะฮะจะมีการแจ้งเกมสามค่ายเพื่อครับ พี จี Joker Pack Matic ค่ายละสี่เกมเนาะสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบกดทำได้เพื่อครับหรือดูดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้เนาะรอบนี้ผมมาตามท่านเดิมฮะร้าน เค ดี เอส Auto เนาะเข้าไปได้เกมมาจองเวหนึ่งเมื่อเพื่อครับเออเข้าฟรีมาใน bet ยี่สิบเนาะอ่ะโอเคได้มา สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทเนาะแต่เขาบอกว่าในฟรีอย่างเกลือครับแต่สำหรับผมถือว่าน่าจะได้ครับอ่ะในกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยเนาะใครได้เกมอะไรมาจะแคปมาบอกครับเกมไหนที่มันเกลือเราก็จะได้เลี่ยงเนาะแล้วก็ในกลุ่มก็จะมีการอ่าเขาเรียกว่าอะไรมีกิจกรรมครับนี่กิจกรรมการแจกเครดิตฟรีครับก็ทุกวันจันทร์วันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์เนาะอ่ะก็ประมาณนี้ครับในกลุ่มเนาะเออใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็อย่างที่บอกฮะใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกเนาะโอเคเดี๋ยวไปทดลองกันฮะวันนี้วันเสาร์ด้วยเนาะมาลองดูฮะกับเกมมาจองเวหนึ่งเนาะฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกมมาจองเวหนึ่งเพื่อครับไปฮะ อ่ะโอเคครับเพื่อนครับมีทุนที่สามร้อยห้าสิบสามบาทครับเพื่อนครับขอมาเริ่มต้นที่ bet บาทเนาะเหมือนเดิมฮะเริ่มต้นจาก bet ต่ำๆเนาะดูหน้าลายเพื่อครับมีลายกินมีลายคำนวณมีลาย combo หรือเปล่าเนาะเออวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะก็ถือว่าเป็นวันที่แข็งๆครับเพื่อนครับไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนาะวันหยุดทีไรเพื่อครับแข็งทุกเกมเนาะก่อนหน้านี้ก็ไปทดลองเกมแปะมาเพื่อครับ
二条。
<laughs> ก็ตกดำยับยับเหมือนกันนะแปะนี่เข้าเล่นทุกรันทุกวันก็คือแบบโอ้โหหลังๆมานี่คือแบบไม่เคยได้จากแปะเลยฮะ ตกดำยับยับฮะ
东园一点红。
<laughs> ก็หลักๆก็จะเล่นเกมพวกมาจองเวหนึ่งมาจองเวสองแล้วก็เกมแปะครับครับ
五条。
ก็เป็นเกมที่แบบเราต้องเข้าไปทดลองทุกๆวันเนาะเพราะว่าสมาชิกในกลุ่มก็เล่นกันเยอะครับเพื่อนฮะเออก็แบบถ้ามาดีก็สามารถไปบอกสมาชิกในกลุ่มได้เนาะเออ <laughs> อ่ะส่วนเกมอื่นเกมอื่นๆเนาะก็ไปทดลองบ้างครับเพื่อนครับก็นอกจากจะไปทดลองจากการแบบที่เพื่อนสมาชิกไปแตกเนาะแตกกันหลายๆคนผมก็จะไปตามนะ
二条。东园一点红。
อ่ะเดี๋ยวในรอบนี้ครับเพื่อนฮะก็ไปตามสมาชิกในกลุ่มอีกฮะท่านนี้ก็เวลาเขาไปเล่นเกมมาจองเวหนึ่งมาจองเวสองเนาะผมก็จะตามกันเพื่อนครับถือว่า bet บาทนี้ไม่คำนวณไม่ดีครับเพื่อนครับผมขอซ้ำอีกสักสิบหมุนเนาะ auto ไปครับเพื่อนครับ มา โอ้โห scatter สองตัวคำนวณก็คำนวณไม่ดีเนาะ ห <laughs> รือว่าจะเป็นเพราะว่ามันหยุดหรือเปล่าครับเพื่อนครับ เออมาเดี๋ยวผมขอลองขึ้นนิดนึงฮะ bet สามเพื่อนครับสิบหมุนฮะของสมาชิกในกลุ่มเนาะเขาไปแตก bet ยี่สิบมาครับเพื่อนครับเข้าฟรี
二条。
bet ยี่สิบเนาะได้ฟรีในฟรีได้ฟรีในฟรีมาเนาะแต่เขาบอกว่าเกลือเพื่อนครับโอ้ ชิปหายการช่างอีกแล้วเพื่อนครับเข้าฟรีมาใน bet ต่ำๆอีกแล้วฮะโอ้โหแทนที่จะเข้า bet สิบหรือว่า bet ยี่สิบอะไรพวกนี้ฮะ เข้ามาใน bet สามแบบนี้ครับก็ต้องใช้วิธีเดิมวิธีการเดิมเนาะอ่ะมาลองดูฮะว่ามันจะจบที่เท่าไหร่เพื่อนครับ bet สามเนาะ
二条。
โอกาสที่มันจะแตกบึ้มบ้ามเหมือนที่ผมเคยบอกฮะไม่มีทางครับเพื่อนครับ มานี่ได้มาหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ครับเพื่อนครับโคตรเยอะเลยฮะ แม่ โอ้โหซื้อลูกอมยังไม่ได้นะอ่ะสามบาทแล้วเพื่อนครับ <laughs> กูละหัวจะปวดกับวันหยุดแบบนี้ครับโอ้โหดูดิไม่คำนวณเลยครับ อะไรกันครับเนี่ยเออคำนวณมาหน่อยเพื่อนโอ้โหยิงได้สักร้อยยังดีนะ โอ้โห สี่บาทเพื่อน โอ้โหสุดท้ายครับครับ โอ้โหจบที่สี่บาท สี่บาทยี่สิบสตางค์มาโถเอ้ยเอาไปซื้ออะไรก็ไม่ได้เนี่ยโอ้เอาไปซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ยสี่บาทยี่สิบสตางค์ครับเพื่อนฮะ มาต้องใช้วิธีการเดิมไหมครับมาลองดูฮะว่าวันนี้วิธีการเดิมมันจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะ มาลองดูฮะผมก็จะกระโดด bet มา bet สูงเนาะ bet ยี่สิบก็ไหมครับ หวังให้มันเข้าฟรีซ้ำเนาะวิธีการนี้ก็ใช้ได้หลายรอบครับครับมาลองดูว่าในรอบวันนี้ฮะ มันจะใช้การได้หรือเปล่าครับ เออสวยเพื่อน หมับเข้าไปเพื่อนเออไม่เข้าฟรีก็ยังมีแตกนอกมาเพื่อนครับสองร้อยเก้าสิบบาทฮะแบบนี้ถือว่าโอเคเลยเพื่อนครับอ่าจัดกันยาวๆเพื่อนครับใช้ได้ฮะพอกระโดดไปสูงหมับไปเพื่อนดูดิมีคำนวณมี combo ครับเพื่อนครับเป็นชุดฮะจีนแดงหมับไปสองร้อยเก้าสิบหกบาทเพื่อนครับโอ้โหกำไรมาแล้วฮะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเพื่อนครับมายาวๆฮะดูซิว่ามันมีโอกาสเข้าฟรีให้เราหรือเปล่าเพื่อนครับสวยงามเพื่อนเป็นวายหมับเข้าไปเพื่อนสวยอีกร้อยเก้าสิบหกบาทโอ้โห มาไม่หยุดครับเพื่อนครับคำนวณทุกดอกฮะเออไม่เจ็บปวดด้วยหมับเข้าไปเพื่อนเป็นชุดฮะ โอ้โหอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทมามึงยังไม่เข้าฟรีให้ครับเพื่อนครับเอ้ย scatter สองตัวเพื่อนครับแต่แตกนอกมาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยเพื่อนครับเฮ้ยเฮ้ยไม่เข้าฟรีจริงๆว่ะ เออหรือว่าวันนี้จะใช้การไม่ได้เพื่อนครับมาลอง bet สามสิบดูฮะ สามสิบหมุนครับเพื่อนครับมาเพื่อน เฮ้ย bet สามสิบเอ้ยไม่ combo ไม่คำนวณด้วยเพื่อนครับ เฮ้ยเฮ้ย เอายังไงซิเพื่อน แบบนี้ต้องหยุดนะฮะ โอ้โหไม่ไหวว่ะกลับมา bet ยี่สิบเหมือนเดิมครับเพื่อนครับมาลองดูว่า bet ยี่สิบมันมีโอกาสเข้าฟรีเราหรือเปล่าฮะหรือมันจะแตกนอกมาให้เราอีกสักรอบเพื่อนครับ รอบสองรอบเนาะจริงๆนะเวลาเหมือนที่ผมบอกเสมอครับเพื่อนครับเราได้กำไรเราก็เลิกได้เนาะเราทุนมาที่สามร้อยบาทจริงๆเราได้พันนิดๆเราก็เลิกได้แล้วเนาะเออวันละเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยอะไรเงี้ยปุ๊บเอามาคูณดูฮะถ้าสมมติเราเก็บ เล็กผสมน้อยเนาะวันละเจ็ดร้อยเพื่อนครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดโอ้ก็สองหมื่นกว่าแล้วเนาะสองหมื่นพันแล้วครับเพื่อนครับเออเหมือนที่ผมต้องบอกเสมอเนาะจริงๆเราอย่าหวังที่มันได้เยอะครับเพื่อนครับถ้ามันเราไปเขาเรียกอะไรแบบไปฝืนเล่นไปตะบี้ตะบันเล่นเนาะโอกาสที่มันจะได้กำไรสูงๆบางทีก็น้อยไปครับโอ้โหดูรอบนี้ เริ่มไม่เข้าแล้วเพื่อนครับโอ้โหเออ combo มาหน่อยเพื่อนขอแตกนอกมาจีนเขียวเพื่อนอย่าสั่นอย่าสั่นทำไมล่ะเพื่อนเอ๋ยโอ้โหดูดิเห็นไหมเหมือนที่ผมบอกฮะจริงๆเราได้กำไรเราต้องเลิกเนาะ ถ้าไม่เลิกก็อาจจะเป็นแบบนี้เพื่อนครับนี่ อ่ะดู scatter เข้ามาสองตัวฮะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่แข็งเนาะเดี๋ยวผมขอลงมา bet สิบแล้วกันนะ ถือว่าแบบแข็งจริงครับเพื่อนครับโอ้โหดูดิหน้าลายแบบนี้นี่แข็งมากเนาะ เข้าฟรีก็ไม่เข้าให้เนาะปกติถ้าเราแบบเข้าฟรีใน bet บาทหรือ bet สามก็ครับกระโดดมา bet ยี่สิบหรือ bet สามสิบเนาะมีโอกาสเข้าฟรีซ้ำแน่ๆครับครับแต่รอบนี้ถือว่าแข็งมากๆฮะ โอ้โห ดูดิไม่คำนวณเลยเพื่อนครับ
东园一点红。
หรือว่าเราต้องเลิกดีฮะเดี๋ยวผมขอลองดูแล้วกันเนาะเอาให้มันหมดแล้วกันนะถ้ามันไม่เข้าฟรีก็ต้องเลิกเพื่อนครับ ต้องเลิกเพราะว่ามันหมดครับเพื่อนครับไม่มีอะไรมากฮะไม่มีอะไรซับซ้อนเพื่อนครับ โอ้โหเพื่อน ยังไงสิเออสามตัวเพื่อนลงมา สองตัวโอ้โหไม่ยอมลงมาให้จริงว่ะ โอ้โหดันเข้าฟรีมาเร็วเพื่อนครับแบบนี้น่าเบื่อเนาะ ถ้ามันไม่เข้าฟรีซ้อนมันคือแบบเซ็งฮะเออคำนวณมาครับครับหมับเข้าไปเพื่อนเออ combo เป็นชุดฮะ สั่นทำไมเพื่อนโอ้โหวันนี้ไม่สั่นสู้ฮะปกติเวลาสั่นก็จะสั่นสู้เนาะวันนี้ดูดิแม่งไม่สั่นสู้เลยเพื่อนครับเจ็ดหมุนสุดท้ายฮะ
东园一点红。
ถ้ามันยังไม่เข้าฟรีเดี๋ยวผมเลิกแล้วเนาะเก็บไปเก็บทุนไปเล่นเกมอื่นดีกว่าเพื่อนครับ
五条。
โอ้มาเพื่อน combo มาหน่อยจีนแดงเพื่อนสวยงามต่อเนื่องฮะ โอ้โหน่าจะไม่ work ครับเพื่อนครับพอดีกว่าฮะ โอ้โหสองตัวไม่กูขอสักหน่อยได้ไหมขอสักรอบเพื่อนครับมาสองตัวอีกแล้วฮะมาสองตัวบ่อยๆแบบนี้ผม มีกังวลว่ามันจะเข้าฟรีไหมครับเฮ้ยเฮ้ย ถ้าไม่เข้าฟรีก็คือเจ๊งฮะลองดูฮะเพื่อนนะโอ้โหจริงๆเลิกก็ได้นะแต่ก็แบบมันอดใจไม่ได้จริงๆครับเพื่อนครับพอเห็น scatter สองตัวลงมาบ่อยๆแบบนี้เนาะ ต้องลองย้ำดูฮะ มาฮะเหมือนที่ผมบอกฮะเราจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมีโอกาสเข้าฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่อ้าวเข้าจนได้ครับวันนี้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนครับเออมันต้องอย่างนี้ฮะเข้าฟรีมาใน bet สิบเพื่อนครับต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทเนาะถ้าได้ หนึ่งพัน บาทปุ๊บถ้าแตกในรอบนี้นะเดี๋ยวผมก็เลิกแล้วเพื่อนครับไม่เล่นต่อเนาะโอ้โหแต่แม่งว่าวครับเพื่อนครับเออคำนวณมาหน่อยเพื่อน ซื่อเบ่งสวยงามครับเพื่อนครับ กรอบรูปช่องหนึ่งเพื่อนโอ้โหไม่ลงมาว่ะ อีกเก้าหมุนครับเพื่อนครับได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทฮะ สองตัวไปยาวๆมาเพื่อน อือหือไม่มี combo แล้วเพื่อนครับ เอ้ยอย่าเพิ่งว่าวเพื่อนฮัลโหลเฮ้ย เฮ้ยพนุ่มฮัลโหลเฮ้ยว่าวยาวๆเพื่อนครับได้แค่สองร้อยสองบาทอยู่ฮะมาเพื่อนต้องมาแล้วดอกนี้ ไม่ combo ไม่คำนวณเลยครับเพื่อนครับสองร้อยแปดบาทนี่คือถือว่าน้อยมากฮะโอ้โหสุดท้ายเพื่อนครับ โอ้โห เวนเข้าฟรีมาใน bet สิบอย่างกับได้ตังทอนครับเพื่อนครับโอ้โหสองร้อยแปดบาทนี่ถือว่าน้อยมากฮะผมต้องพอเลยดีกว่าเนาะไม่เล่นต่อแล้วฮะเก็บไว้แบบไปเล่นเกมอื่นดีกว่าเพื่อนครับถือว่าวันเสาร์วันนี้เป็นวันที่แข็งมากเพื่อนครับอ่ะขนาดแบบเข้าฟรีมาใน bet สิบเนาะดูดิยังได้มาแค่สองร้อยบาทนี่ถือว่าได้ตังทอนแล้วเพื่อนครับโอเคไม่ไหวฮะวันเสาร์แบบหนักหน่วงมากฮะไปเล่นเกมแปะมาแปะก็แข็งครับครับไม่ว่าเกมอะไรวันนี้แข็งมากฮะถ้าให้แนะนำก็คือวันนี้ก็อาจจะต้องพักครับเพื่อนครับเอออ่ะโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับกลุ่มโกไทม์นะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ฮะก็จะมีการแจ้งเกมอะไรพวกนี้เนาะเออแล้วก็เป็นกลุ่มพูดคุยด้วยเนาะมีกิจกรรมมากมายครับเพื่อนในกลุ่มเนาะก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะและสำหรับ channel ครับไปแล้วฮะ bye ฮะ